สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน อัดหน้าจอด้วย SCR Pro นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ โอเค นะครับ ซึ่ง SCR Pro เนี่ยก็เป็นการอัดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่ root แล้วเท่านั้นนะครับ ขอย้ำว่า root แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ root ทีนะครับก็คือ ยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ของผมเป็นเวอร์ชั่นเก่าหน่อยนะครับ ก็โอเคอัดได้อยู่นะครับ มาดู setting ของผมเลยนะครับ ก็อันแรกเนี่ย ไอเนี่ยนะครับ ไอตัวนี้นะครับ อันแรกเนี่ยผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือH264 นะครับ แล้วก็ อีก 2 อันก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ผมเลือกเป็นอันกลางนะครับ โอเค มาดูอันที่ 2 นะครับ นี่ อันนี้นะครับ หลายคนก็มีอาจสูงสุดถึง 1080 นะครับ รุ่นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ของผมถึง 720p นะครับ เดี๋ยวรอคอมนะครับ ก็เลือกความละเอียดได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอของท่านนะครับ อันนี้ผมเป็น max เลยนะครับ ก็คือเต็มเป็น HD นะครับ โอเค มาดูอย่างที่ 3 นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ความ จุนะครับของ พื้นที่ที่เราอัดนะครับ ก็ของผมปรับเป็น 300 เมกเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับในความละเอียดนะครับ ถ้าเราปรับความละเอียดแบบสมมตินะครับเป็น max เนี่ย แล้วผมใช้เป็นประมาณ 1 เมกเนี่ย ผมเลือกเป็น 1 เมกนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับ มันก็จะภาพมันจะออกมาคุณภาพต่ำนะครับ ก็ถ้าใครปรับ สูงสุดนะครับก็คือ max เนี่ย ผมขอแนะนำเป็น 30 เมกนะครับ ถึงพื้นที่มันจะเยอะหน่อยนะครับ ก็อัปโหลดด้วย Wi-Fi นะครับ มันจะเร็วนะครับ ก็ทนรอได้ก็รอนะครับ โอเคมาอย่างที่ 2 นะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ ผมเลือกมันเป็น frame rate นะครับ ถ้าใครอยากให้ภาพสวยก็ปรับ นี่อันแรกนะครับก็คือผม maximum มั้งนะครับ ผมว่าผมน่าจะอ่านถูกนะครับ ก็คือสูงสุดไปเลยนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับความละเอียดนะครับ ซึ่งความละเอียดจะสูงสุดด้วยกันนะครับ ถ้าใครภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ปรับมาเป็น 20 frame rate หรือ 15 frame rate ก็ได้นะครับ โอเค มาดูต่อเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คืออย่าไปปรับมันนะครับ ผมขอบอกเลย อย่าไปติ๊กมันนะครับ ข้ามมาดูอันที่อันนี้เลยนะครับ นี่อันนี้นะครับ ก็คือ เลือกจะอัดเป็นไมโครโฟนหรือจะไม่อัดเสียงนะครับ ถ้าอัดเสียงก็อัดเป็นไมโครโฟนนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นไมโครโฟนโทรศัพท์นะครับ โอเค ผมเลือกเป็นไมโครโฟนนะครับ อย่างที่สองก็คือนี่ครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็คือความละเอียด นะครับของเสียง นะครับ ความถี่ของเสียง นะครับ ถ้าผมขอแนะนำนะครับ ใครเพิ่งเริ่มต้นก็สามารถ ลองดูกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็น 48 นะครับ มันจะได้เสียงเป็นธรรมชาติมากที่สุด นะครับ แล้ว 90 กว่ากิโลเฮิรตซ์เนี่ย 96 นะครับ ผมว่าเสียงมันจะออกยังไงไม่รู้นะครับ มันไม่เหมือนตัวจริงนะครับ โอเค ต่อมาก็แตะก็คือ ไม่แสดงไอคอนนะครับ นี่อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ก็คือแสดงไอคอนพวกนี้นะครับ ก็ บอกไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือ โชว์ที่ผมสัมผัสนะครับ นี่ผมสัมผัสมันจะมีกลมๆอยู่ใช่ไหมครับ นี่มันเหมือนลูกอะไรนะครับ ก็ถ้ากดหยุดไปมันก็จะไม่เห็นนะครับ นี่ผมเลื่อนมันก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าสัมผัสมันก็จะเห็นนะครับ โอเค มาอย่างต่อไปก็คือที่เก็บข้อมูล นะครับ เป็นที่เก็บข้อมูล นะครับ ก็สามารถเลือกกันได้ นะครับสำหรับที่เก็บข้อมูล อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ นะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรากดปิดเครื่องเนี่ย นะครับ ถ้าเราติ๊กถูกนะครับ ถ้าเรากดปิดเครื่องเนี่ยมันจะตัดเลยนะครับ แบบกด sleep เนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะตัดทันทีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย ถ้าเรากด sleep มันก็ยังอัดอยู่นะครับ โอเค ผมขอกดนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับ อย่าไปติ๊กมันเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นสีมันจะเพี้ยนนะครับ โอเค ใครมีอะไรถามก็ถามมาได้นะครับสำหรับSCR นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ นี่ครับ โปรนะครับ สามารถอัดได้ กี่นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ ขอบอกไว้เลยนะครับ แต่เวอร์ชันนี้มันมีบั๊กอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เสียงจะไม่ตามภาพนะครับ ถ้าอัดเยอะๆ หรือนานๆเนี่ย ผมขอว่า ก็ซื้อของแท้ดีกว่านะครับ เสียงมันจะ ตามภาพด้วยนะครับโอเค ใครมีอะไรถามก็ถามมันมาได้นะครับสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่จากผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เย้